ก็ส่วนยางนะครับผมจะใส่เป็น200นะครับผมก็เป็นลายดีมนะครับผมซึ่งผมถอดจาก M เอาดุมนะครับผมหน้าหลังนะไปยิงทรายนะอันนี้มันเปียกน้ำหน่อยมันจะ กะสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยนะผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จะเอา ดุมนะผมไปยิงทรายแล้วก็เอาไปขึ้นซี่นะผมคือล้อ17นั่นเองคือตอนนี้ผมไม่อยากใส่ดุมเจาะแล้วทุกคนเพราะว่าคือส่วนตัวผมชอบยกล้อไงแล้วทีนี้เพื่อนๆที่ภาพออกไหมว่าเวลายกล้อเนี่ยที่ภาพตามผมนะก็คือล้อหลังอ่ะมันรับน้ำหนักทั้งหมดนะครับผมก็ คือมันไม่โอเคเอาง่ายคือมันไม่โอเคนะผมตอนนี้ผมจะเอาไปตัดซี่นะผมแล้วก็ส่งร้านยิงทรายนะผมถ้าผมทำเองเนี่ยมันไม่โอเคนะครับผมถ้าเอาสเปรย์ฉีดนะครับเพราะว่าผมเคยเอาไปพ่นแข้งเอ็มเล็กแล้วก็มัน ผมคิดว่าไม่โอเคก็สภาพรถผมก็จะรื้อทั้งหมดเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าเหยียบเลยวะก็ ผมจะรื้อเปลี่ยนชุดสีนะครับผม ก็ผมอยากลองเจาะอันนี้ว่ะทุกคนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะคอนโซลเหรอหรืออะไรวะแต่ผมอยากเจาะให้แบบว่าลมเข้าตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะก็นี่นะครับผม แบตก็มัน แบตลูกเดิมมันเก็บแบตได้ไม่เยอะครับผมก็เลยใส่ลูกใหญ่นะประมาณนั้นนะแต่ที่จริงรถผมก็ลูกเดิม ประมาณนั้น ก็สภาพก็จะประมาณนี้นะครับผม สุดยอดนะกับการที่ผมเอาท่อมาวางค้ำไว้นะครับผมเพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือแบบว่า ขาตรงขาตั้งอะไรเนี่ยเพราะผมไม่มีขาตั้งนะผมคือ ช่างที่ทำรถให้ผมก็แกเอาออกไปนะผมคือตัดขาดไปเลยนะผมพวกบงพวกบูทเอาออกหมด ก็จะใช้เป็นดุมเดิมนะผมทั้งหมดนะเพราะผมคิดว่าดุมเดิมน่าจะทนกว่า ดุมที่เขาเอามาเจาะนะผมแต่ถ้าดุมแท้เจาะอันนี้ก็ไม่มั่นใจแต่ถ้ายกล้อ เอาดุมเดิมนี่แหละผมว่า work ว่ะทุกคน โอ้ยกับการที่ผมลื้อคนเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะประกอบกลับคืนได้หรือเปล่านะทุกคนนะโอ้สุดยอดอะ นี่ก็ชุดสีเดิมนะครับผมคือผมไม่ได้คือผมจะเก็บไว้นะเพราะมันเป็นชุดสีแท้นะ ก็สภาพก็ ถือว่าดูได้นะทุกคนนะรถผมมันก็ไม่ได้โทรมมากแล้วผมเดี๋ยวส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยล้างนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวพวกชุดสีดำดำด้านอะไรเงี้ยผมจะไปเบิก ใหม่เดี๋ยวรอชุดสี ข้างนอกมาก่อนนะผมคือผมสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอเขามาก่อน ก็ส่วนกองนะผมซื้อมาที่เรียบร้อยก็จะเป็นมันขายแยกนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่แนะนำนะครับผมคือมันขายแยกก็คือตัวกล่อง ข้างในแล้วก็ตัวฝาตัวนี้คือผมซื้อแต่ตัวฝาตัวนี้มา คือผมอยากใส่เป็นยางใหญ่เว้ยทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ นี่ครับผม ก็ คาบูก็ต่อกับกองเรียบร้อยของผมมันจะเป็นแบบว่ารถใส่กองนะครับผมก็ธรรมดานะครับผมนะลูกเดิมนะสุดยอดนะลูกเดิมก็ต้องใส่กองนะครับผมถึงจะวิ่งโอเคนะ ประมาณนั้นแหละโอเคนะก็ส่วนยางนะครับผมจะใส่เป็น200นะครับผมก็เป็นลายดีมนะครับผมซึ่งผมถอดจาก MSX ก็คือ MSX ตอนนี้คือมันยังขี่ไม่ได้ครับผมก็ผมส่งเครื่องไปทำอย่างที่ผมอัพคลิปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอายาง MSX มาใส่ของ มีโอ ก่อนนะครับผมก็ส่วน MSX ค่อยว่ากันทีหลังนะครับก็รอเครื่องมาก่อนเพราะว่าผมคิดว่าถ้าใส่เป็นล้อ17เนี่ยผมจะใส่เป็นดุมตรงรุ่นแล้วผมจะไม่แปลงแล้วคราวนี้ ก็เดี๋ยวเราเอาล้อนะผมไปตัดซี่แล้วก็ ลืมว่า ฉันลืมเลยนะ ก็นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเบาะไปปาดด้วยนะโอ้เสียดายว่ะทุกคนนี่คือเบาะแท้นะครับผมอันนี้คือแท้โรงงานแล้วก็ ปลอกแฮนด์ก็โรงงานนะครับผมคือผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทุกคนนะ ถ้าสวยมันก็ต้องสวยนะผมก็เดี๋ยวพวกดิฟหน้าอะไรนี้เดี๋ยวค่อยแปลงแล้วกันนะครับผมนะครับก็ คือมันหาเป็นมือสองไม่ได้ทุกคนแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีชุดหน้าครบชุดเป็นโช้คหน้าแล้วก็เป็นปั๊มบนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรปั๊มล่างนะครับผมก็ลองทักผมมานะผมก็ลองเสนอราคามาว่าเพื่อนๆจะขายราคาเท่าไหร่ถ้าผมโอเคถูกใจในราคานั้นผมจัดนะครับผมมา ลองทักมาดูนะครับผมก็ค่อยว่ากันนะครับชุดหน้าเราเอาชุดนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับผม ก็ถ้าเราใส่เป็น117ดุมหลังมันก็ยังไม่ได้ตัดนะผมก็ ดุมหน้าถ้าจะแปลงเป็นดิสเดี๋ยวเราค่อยมาตัดทีหลังนะครับผมโอเคปะ ครับผม โอเคครับผมก็เราได้ตัดซี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ก็คือตัดเองนะโคตรเฟี้ยวอะก็คือร้านเขาปิดแล้วนะครับแต่ก็ดีที่เขายังให้ยืมเครื่องมือนะครับสภาพก็โอ้ยเหนื่อยว่ะสภาพก็ดุมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ เราจะมาดูกันว่า หลังยิงทรายเสร็จเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง โอเคครับผมก็ได้เอาดุมนะครับผมหน้าหลังนะไปยิงทรายนะอันนี้มันเปียกน้ำหน่อยมันต้องดูแบบตอนมันแห้งทุกคน มันจะเป็นเนื้อแบบว่าด้านๆอ่ะ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่าเดิมอาจจะมี รอยเล็กน้อยครับผมเพราะว่าโอ้โหถ้าเป็นดุมตรงรุ่นของมันจริงๆนะครับแบบว่าขี่ออกมาออกรถตั้งแต่วันแรกนะครับผม มันก็มีรอยใช้งานเป็นปกตินะครับผมแล้วก็มีรอยซี่ ประมาณนี้นะ สุดยอดโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาล้อไปขึ้นนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ใส่ล้อเสร็จนะครับผมนะไป
โอ้ย <laughs> เป็นไรวะเนี่ยก็ผมก็จะเอาล้อเอเมเรตนะผมคือผมคิดว่าสีนี้น่าจะโอเคที่สุดคือมันเป็นสีแบบผมชอบใส่ล้อแบบสีแบบเจ็บๆนะผมก็คือถ้า clean ก็คือ clean ไปเลยนะจ๊ะแต่ว่าก็ ผมคิดว่าสีนี้มันเจ็บสุดแล้วทุกคน แดงน้ำเงินอะวะแดงน้ำเงินมันผมว่ามันทึบไปทุกคนก็สีนี้จะเป็นแบบโทนสว่างสว่างหน่อยนะเพราะว่าม่วงนี่มันก็ผมว่ามันเป็นสีแบบออกทึบๆนิดนึงนะรถผมอะ ก็จะเอาล้อตัวนี้นะผมไปใส่ดุมมีโอนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ยางตัวเนี้ย มันจะติดหรือเปล่า คือตัวนี้มันเป็นยาง200ก็จริงนะครับแต่ว่า หน้ายางมันบอกไม่ถูกว่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันกว้างอ่ะมันสูงอ่ะเขาบอกไม่ถูกว่ะทุกคน มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ100 100 100/100อ่ะยางตัวเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีรู้แล้ว โชคแตกโบส ถ้าเป็นเอ็มผมนี่โอ้โหผมโดดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปขึ้นที่ร้านโพนะครับผม อันดับหนึ่ง แห่งร้านแต่งของมหาสารคามนะจ๊ะเดี๋ยวนิดหน้าเดี๋ยวเราค่อยมา ใส่กันตอนหลังนะผมเพราะว่าเดี๋ยวลองงบอีกทีนึงถ้าอันนี้มันไม่โอเคก็ ค่อยเปลี่ยนนะแต่ผมชอบดัมนะผมเพราะว่ามันผมว่ามันลื่นกว่าที่มันเป็นจานในความคิดผมนะคิดว่าผมจะรถทุกคันของผมใส่เป็นล้อสีนี้นะผมเพราะว่ามันโอเคโอเคเดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใส่ล้อเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ใส่เสร็จกันเลยดีกว่าครับผมไป
โอเคผมก็ ใส่ล้อ17นะครับผมก็ทรงจะประมาณนี้นะครับผมก็ผมจัดให้แล้วนะล้อ17นะใส่มีโอนะ สุดยอดนะรถใช้งานครับผม ประมาณนี้นะตอนแรกผมจะใส่เป็นยาง เรียกว่ายางอะไรวะ แม็กซิ่งหรืออะไรมันจะติดครับผมแต่อันนี้ก็เกือบติดนะอันนี้ผมยกกองขึ้นนะผมเหลือประมาณนี้ นี่ครับผม คือเหลือนิดเดียวแต่ขยับเอานิดนึงนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะใส่เป็นอะไรนะเหล็กรูแล้วก็ยกมันขึ้นไปครับผม แต่นี่ก็ เหลืออยู่นะครับผมคือเหลือนิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะ ยางที่ผมใส่ก็ข้างหลังใส่เป็น200นะครับผมโฟกัสดีเฮ้ย แล้วก็ข้างหน้า ก็ยี่ห้อเดียวนะครับผมคาเมลป่ะเขาเรียกคาเมลป่ะประมาณนั้นครับผมนี่ยี่ห้อนะ ทรงก็จะประมาณนี้ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ผมจัดให้แล้วนะครับผมล้อ17ใส่มีโอ ตามใจคนดูนะผมอ่ะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้ววะ 5 ทุ่ม 26นะครับผมก็คือผมเอาออกไปขี่ให้เพื่อนๆดูไม่ได้ละอันนี้คือมันดึกมากละ เดี๋ยวเราจะอันนี้คือดึกจริงๆครับผมอันนี้มันมืดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปขี่กันตอนเช้านะผมก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะก็ผมจัดให้ตามใจคนดูนะผมก็เสียงส่วนใหญ่คืออยากให้ผมใส่ล้อ17ก็ผมก็จัดให้แล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ